สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยสี่คู่เด่นแข่นๆนะคะ สูตรงบน้อยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ แอดมินก็คัดตัวเลขมานะคะบางทีบางทีนะคะตัวเลขน้อยมากโอกาสหลุดก็ง่ายมากเลยนะคะส่วนโอกาสเข้าก็ยากจริงๆเนาะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็เข้าอยากหมากแพงนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้แนวทางไปเนาะ <coughs> ก็จะมีนะคะตัวเลขของเรานะคะ ก็จะมีศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะคะ สอง หก หก สองนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า เก้า สองนะคะ อันนี้ขออนุญาตเขียนตัวแปลงนิดหนึ่งนะนะ ตัวเลขก็มีให้แค่นี้พอนะคะพี่น้อง จับไปเลยนะคะตั้งแต่นอยแรกนะคะเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลขนะพี่น้อง เราลองจับตัวเลขแค่นี้ไปจนถึง วี ไอ พี ลองดูนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลขลองดูเนาะถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า